ใน EP 2 นี้นะครับ จะเป็นการถอนเงินเหรียญ USDT นะครับ จากกระเป๋า Wallet ของ Bitkub นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ของ ALPHA ROC นะครับ เพื่อจะ Active ในการรับผลตอบแทนทั้ง 6 ช่องทางนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์ของ ALPHA ROC นะครับ จากนั้นมาที่ช่อง USDT นะครับ สังเกตว่ายังไม่มีเงินเข้ามานะครับในตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกตรงคำว่า More นะครับ จากนั้นให้เลือกคำว่า Deposit by Crypto นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่เงินที่จะลงทุนไปนะครับ ลงทุนเท่าไหร่ก็พิมพ์ไปเท่านั้นนะครับ อย่างวิดีโอนี้นะครับผมก็จะลงทุนแค่100เหรียญนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างพอร์ตนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกคำว่า next นะครับ พอคลิก next เสร็จแล้วนะครับ ก็จะพบ QR code นะครับ กระเป๋าเงินของเว็บไซต์ของ ALPHA ROC นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์กระเป๋าด้านล่างนะครับ เป็นลิงก์กระเป๋าของ ALPHA ROC นะครับ ในการที่เราจะ คลิกลิงก์กระเป๋าขึ้นมานะครับ เราต้อง โอนเลยทันทีนะครับ ถ้าเราใช้ลิงก์กระเป๋าครั้งแรกนะครับ แล้วก็มาเปิดอีกทีนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ เมื่อเราคลิกลิงก์ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องโอนทันทีเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ copy link นะครับ copy link แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้สังเกตเลขกระเป๋านะครับ ข้างหน้าอะไรข้างหลังอะไรนะครับ เพื่อความถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Bitkub นะครับ พอไป Bitkub เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ช่อง USDT นะครับ ให้ไปตรงที่คำว่าถอนนะครับ หรือใครใช้มือถือนะครับ ก็ให้ไปที่ เมนู Wallet นะครับ แล้วก็เลือก USDT นะครับ แล้วก็ให้เลือกคำว่าถอนนะครับ ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอาลิงก์กระเป๋าของ เว็บไซต์ ALPHA ROC นะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบเลขกระเป๋านะครับ ถูกต้องนะครับ ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับ ใส่จำนวนนะครับที่เราต้องการโอนเข้าสู่เว็บไซต์ของ ALPHA ROC นะครับ อย่างที่บอกนะครับ การโอนเข้าของ เหรียญเข้าสู่เว็บไซต์ ALPHA ROC นะครับ เราต้องเผื่อ rate ของเว็บไซต์ด้วยนะครับ ก็คือร้อยละ 2 เหรียญนะครับ หรือว่า 2% นะครับ เช่น ถ้าลงทุน 100 เหรียญนะครับ ก็ต้องเผื่อไว้ 2 เหรียญนะครับ ก็เป็น 102 เหรียญนะครับ ใครลงทุน 1,000 ก็จะเป็น 2% ก็เท่ากับ 20 เหรียญนะครับ รวมทั้งหมด 1,020 เหรียญนั่นเองนะครับ จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ 4 USDT นะครับ หักจากค่าธรรมเนียมแล้วนะครับก็ต้องให้พอกับเรทในการรับเงินเข้าของเว็บไซต์ของ ALPHA ROC ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะใส่จำนวนทั้งหมดนะครับ 110 เหรียญนะครับ จุด 95 นะครับ โอเคนะครับ จะสังเกตนะครับว่าหลังจากที่หักค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เหรียญที่จะได้รับนะครับก็คือ 106.95 นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมลงทุนที่ 100 นะครับ คิดเรทในการฝากเข้าของเว็บไซต์ของ ALPHA ROC แล้วนะครับ ประมาณ 2% หรือว่า 2 เหรียญนะครับ อันนี้มันเลยนะ ก็แสดงว่า ถูกต้องแล้วนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดนะครับ 102 เหรียญนะครับ แต่ตอนนี้มี 106 เหรียญนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดคำว่าถอนนะครับ พอมาสู่หน้านี้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ตั้งระบบ 2FA ไว้นะครับ ก็ให้ใส่เลข 6 หลักได้เลยนะครับ แต่ใครไม่ได้ตั้งไว้นะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดตกลงนะครับ แล้วก็กดตกลงอีกครั้งนะครับ จากนี้นะครับก็ให้ไปยืนยันการถอนนะครับที่ Gmail อีกครั้งนะครับ Refresh หนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตนะครับ ทาง Bitkub จะมีรายงานเข้ามาในกล่องข้อความนะครับ ให้เรายืนยันการถอนนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อยืนยันนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะก็แสดงว่าเรายืนยันการถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับรอเมลอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทาง Bitkub จะยืนยันการถอนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันจาก Wallet Bitkub แล้วนะครับ ว่าเราได้ถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ลองคลิกเข้าไปอ่านนะครับ อันนี้เป็นการยืนยันครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นครั้งที่2นะครับของ Bitkub นั่นเองนะครับ ว่าเราถอนสำเร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่เว็บไซต์ของ ALPHA ROC นะครับ ให้เรามาดูนะครับตรงช่อง USDT นะครับ สังเกตว่าจะมีเงินนะครับของเราเข้ามาแล้วนะครับ แค่ไม่กี่นาทีนะครับ 106.95 เหรียญนะครับ ที่เรา ถอนกันมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ refresh นะครับ refresh หน้าโทรศัพท์1ครั้งนะครับ หรือว่าหน้าคอมพิวเตอร์1ครั้งนะครับ ก็จะสังเกตนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราถอนเงินเข้าสู่เว็บไซต์ของ ALPHA ROC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการ ยืนยันการ Active นะครับ ยืนยันการ Active อีกครั้งนะครับ เพื่อจะรับเงินปันผลนะครับ แผนการตลาดของ ALPHA ROC นะครับ ตอนนี้มาถึงการที่เราต้อง Active นะครับในการรับเงินปันผลนะครับของแผนการตลาดของเว็บไซต์ของ ALPHA ROC นะครับ การ Active นะครับ User นะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ไปที่เมนู Investment นะครับ หรือใครที่ใช้มือถือนะครับ ไปที่3ขีดด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็คลิกขึ้นมานะครับ จะพบเมนูที่เขียนว่า Investment นะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ไปที่ช่อง USDT นะครับ แล้วก็ใส่จำนวน เงินนะครับที่เราจะลงทุนนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะลงทุนที่ 100 เหรียญนะครับ ก็ให้ใส่ไป ทั้งหมดเลยนะครับ ให้หักค่าเรทด้วยนะครับ ให้พอ 100 เหรียญขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 106.95 นะครับ ผมจะใส่ไปหมดเลยนะครับ 106.95 นะครับ จะสังเกตนะครับว่าการ top up ในครั้งนี้นะครับ จะเลย rate 100 เหรียญไปแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับมันไม่พอกับการที่เราตั้งใจที่ลงทุนนะครับ ก็ให้เติมเงินเข้ามานะครับ เราจะดูยอดตรงนี้นะครับเป็นหลักนะครับ เพื่อให้เพียงพอนะครับกับการที่เราลงทุนนะครับ เพราะว่าใน วิดีโอนี้ผมลงทุน 100 เหรียญนะครับ ก็ต้องให้เลย 100 นะครับ หลังจากหักค่าเรทแล้วนะครับ ก็เป็นการเสร็จ แล้วนะครับ ในการที่จะคำนวณนะครับ 100 เหรียญนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้ใส่ transaction password นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า next นะครับ พอกดคำว่า next เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด confirm อีกครั้งนะครับ แล้วก็ กด กากบาทออกไปนะครับ หรือว่ากดคำว่า close นะครับ จะสังเกตนะครับว่ายอดที่เราลงทุนนะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ 104.85 เหรียญนะครับ มาอยู่ยอดตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่า Active เรียบร้อยนะครับ หรือเรามาดูข้างล่างอีกครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวลา ของอเมริกานะครับ อเมริกานะครับ แล้วก็ status ขึ้น Active นะครับ แล้วก็เงินลงทุนทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ 104.85 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนี้ก็รอเว็บไซต์ของ ALPHA ROC ทำงานนะครับปันผลให้กับเรานั่นเองนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอหลังจากที่ Active เสร็จแล้วนะครับ ก็จะพบเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถนะครับส่งลิงก์ให้กับคนที่สนใจได้เลยนะครับ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้คนที่สนใจนะครับ เป็นการเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ การ Active User นะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ ให้กับคนที่สนใจเข้าร่วมกับโปรเจกต์เว็บไซต์ ALPHA ROC นะครับ